สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับสำหรับวันนี้นะครับบินเดียวนะครับมาคนเดียวเลยนะครับ นี่นะครับมาเอา อ่าต้นกล้วยนะครับมาเหมาป่ากล้วยวันนี้นะครับวันที่สอง อ่าเมื่อวานนะครับว่าจะมาเอามาเอาไม่ทันนะครับรถรถนะครับซ่อมไม่ทันนะครับนี่นะครับเหมาหมดเลยนะครับ โละนะครับ เรียบร้อยนะครับเต็มรถนะครับวันนี้ก็ อ่ากินนะครับ ได้อีกนะครับหาหลายมืออยู่นะครับวันนี้เต็มรถเลยนะเมื่อวานเอาไปได้น้อยนะครับไปแคบนะครับรถแคบนะครับไปได้นะวันนี้นะครับหมดเลยนะครับเกลี้ยงนะครับไม่มีเหลือนะครับนี่นะครับดู อ่า ก็ ไม่รู้จะได้เอา เอาลงอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้ครับบินเดียวด้วยนะครับมาคนเดียว อ่าโชคดีที่อยู่ในในหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ตามรถมาแล้วนะครับ โทรนะครับให้เขาอ่า ตามรถมานะครับไม่รู้รถเขาว่างหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็รอรับโทรศัพท์ครับ นี่ครับต้นใหญ่นะครับแบกขึ้นแบกลงนะครับ ก็ยังไปไม่ได้นะครับจม นะครับมิดจิรีนะครับ นี่นะครับไปไม่ได้ครับ ก็ไม่มีคนช่วยด้วยนะครับ มากับลูกชายนะครับลูกชายอยู่ฝั่งโน้นนะครับกินขนมแล้วไปไม่ได้นะครับ ติด ตอนนี้รอรถนะครับรอรถมาลาก เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับหน้าฝนนะครับแบบนี้นะครับหาหญ้าช้างอาหารช้างนะครับ กว่านะครับจะผ่านไปแต่ละมื้อละมื้อนะครับก็ ต้องสู้นะครับช้างตกงานนะครับ ไหนจะค่าน้ำมันนะครับไหนจะค่าหญ้าไหนจะค่ารถลากอีกนะครับวันนี้ โอ้โหนะครับ ก็ตอนนี้รอรถนะครับรอรถนะครับ ถ้ารถไม่มาก็คงต้องต้องยกต้นกล้วยลงนะครับทั้งหมดนะครับในรถนะครับก็เหนื่อยอีกนะครับยกขึ้นยกลงนะครับสองเที่ยวสองรอบคนเดียวนะครับทั้งตัด มาคนเดียวนะครับวันนี้นะครับ ก็สู้ๆไปนะครับเพื่อช้างนะครับเขากินอิ่มให้เขาได้กิน ก็รอรับโทรศัพท์นะครับรอรับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวฮะว่ารถเขาจะว่างมาหรือเปล่า ถ้าหารถไม่ได้นะครับ ก็คงต้องยกลงนะครับว่าตอนนี้ก็สายแล้วนะครับบางทีรถอาจจะไปเกี่ยวหว่านข้าวไปไถนากันหมดแล้วหรือเปล่า นะครับ เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับเหนื่อยกับการ ยกต้นกล้วยขึ้นแล้วนะครับต้องมาเหนื่อยกับการยกลงอีกนะครับเพราะว่ารถติดไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอรถลากนะครับถ้ารถไม่มาก็คงต้องยกลงนะครับ บ่อยนะครับบ่อยครับบ่อยมากนะครับติดติดแบบนี้นะครับบางทีก็ไปตัดหญ้านะครับตัดกิ่งไม้กับใบไม้ก็ไปติดอยู่กลางทุ่งนาก็มีนะครับกลางป่าก็มี ครับชีวิตนะครับของ ควานช้างชาวช้างนะครับ มีทั้ง อุปสรรคนะครับแต่ก็มีทั้งหาราบรื่นนะครับก็ สู้ๆกันไปนะครับช้างตกงาน นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับหาต้นกล้วยนะครับที่ไปตัดมานะเมื่อสักครู่นะครับก่อนหน้านี้รถก็ติดนะครับต้องใช้รถลากดึงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องยกขึ้นยกลงนะครับ คงนะครับมาไม่ได้คงมาไม่ถึงนะครับต้องใช้รถดึงรถลากนะครับแม่พูนนะครับดูนะครับก็รอกินรอทานนะครับอย่างชื่นใจนะครับพ่อใหญ่นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเดี๋ยวเอามาลงให้กับแม่พูนก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับไปพ่อนู่นนะครับพ่อใหญ่ อ่าอยู่ไกลๆเลยนะครับหันมามอง อ่าเมื่อเห็นรถอ่าขนอาหารผ่านนะครับนี่นะครับให้แม่พูนก่อนนะครับ พอวันนี้ก็มาสายนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแม่พูนนะครับก็อย่าน้อยใจแล้วกันนะครับรถติดนะครับรถติดนะครับวันนี้รถขึ้นไม่ไหวนะครับก็ต้องรอรถอ่ามาดึงมาลากนะครับ นี่นะครับ กินสบายใจเลยนะครับแม่พูนนะครับสำหรับ บ้านของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับนี่ก็ยังอยู่เช่นเดิมเลยนะครับ ก็ อ่า ได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับก็ภูมิใจแล้วนะครับพ่อใหญ่ก็ เฝ้ามองเฝ้ารอนะครับดูนะครับบ้านของตัวเองทุกวันนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่ก็อยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับตรงหลังคาแดงนะครับที่มองเห็นนะครับ นี่นะครับบ้านของพ่อใหญ่ทองคูณ ครับตอนนี้ย่าก็มาถึงแล้วนะครับนี่นะครับเต็มรถนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับรถติดนะครับก็ต้องใช้ อ่า รถมาลากนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ฟักฟักนะครับขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหนะครับมีเห็ดด้วยนะครับนี่นะครับเห็ดขี้ช้างนะครับสุดยอดเลยนะครับนี่ ฟักนะครับก็ออกดอกแล้วตอนนี้ฟักขี้ช้างนะครับฟักขี้ช้างนะครับ ก็เมื่อ ตอนพ่อใหญ่ตกมันนะครับก็นำฟักให้กินนะครับฟักก็เลยขึ้น นะครับนี่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ออกลูกนะครับมีแต่ดอกนะครับออกแต่ดอกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะได้เอาหาหญ้าลงนะครับตอนนี้จะเอาหญ้าลงก่อน สำหรับผลไม้นะครับที่เหลือทั้งหมดวันนี้นะครับสามสิบห้าหวีนะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณแม่อ้อยนะครับท่าน มาเหมาให้กับพ่อใหญ่เลยนะครับวันนี้ ก็ต้องหยุดไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าไม่มีใครดูหลานนะครับก็ขอบพระคุณคุณแม่อ้อยด้วยนะครับที่เข้ามานะครับ ไลน์เข้ามานะมาปิดร้านนะครับมาเหมาให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับที่เหลือสามสิบห้าหวีวันนี้นะครับก็ขอบคุณบุญกุศลตรงนี้จงย้อนสะท้อนกลับนะครับไปหาคุณแม่อ้อยและก็ครอบครัวของท่านนะครับขอให้ท่านและครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผลไม้ของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ วันนี้ก็เหลือนะครับสามสิบห้าหวีนะครับขอบพระคุณนะครับคุณคุณแม่อ้อยนะครับที่เข้ามานะเหมาให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับวันนี้นะครับก็ไปเอาต้นกล้วยมาด้วยนะครับมานะครับหนึ่งรถปิกอัพหนึ่งคันปิกอัพนะครับ ก็ไปคนเดียวนะครับรถรถก็ติดอีกโอ้โหนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยหนักนะครับเต็มรถเต็ม กระบะเลยนะครับล้นถึง หัวเก๋งรถเลยนะครับถึงหัวหัวรถเลยนะครับก็หนักนะครับแล้วรถก็เก่าด้วยนะครับแรงไม่ถึงนะครับ ทำให้ ขับ ขึ้น ขึ้นตรงป่ากล้วยไม่ได้นะครับทำให้รถจมนะพอรถ ถอยไปถอยมานะครับดินดินเปียกนะทำให้รถจม เมื่อเช้าก็ดีนะโชคดีที่นะตามรถมาได้ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่งั้นก็มาช้ากว่านี้ด้วยเลยนะครับเพราะว่าสายแล้วด้วยนะครับ คิดว่าไปแต่เช้านะครับว่าจะได้กลับไวนะที่ไหนได้นะครับรถรถมาติดนะครับติด อ่าพ่อใหญ่ก็ร่าเริงนะครับวันนี้นะครับสามสิบห้าหวีนะครับผลไม้นะครับกล้วยนะครับของพ่อใหญ่วันนี้นะครับขอบพระคุณคุณแม่อ้อยนะครับที่ เข้ามานะครับเหมาให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับสำหรับผลไม้วันนี้นะครับของพ่อใหญ่นะครับก็ขอบพระคุณนะคุณแม่ติ๊กนะครับแล้วก็คุณแม่อ้อยด้วยนะครับที่เข้ามาในไลฟ์สดนะครับรวมทั้งนะครับคุณแม่อ้อยเข้ามานะครับ เหมานะครับในไลน์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาป้อนนะครับกล้วยนะครับให้กับพ่อใหญ่นะครับนี่นะครับ เลยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบคุณแม่ๆทุกๆคนเลยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆแรงใจนะครับมาดูบ้านของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับนี่นะครับ ก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวช่างจะมารื้อนั่งร้านไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันตั้งไว้นานนะครับตั้งไว้นานตากแดดตากฝนไว้นานนะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับสายไฟนะครับสายไฟของพ่อใหญ่นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับนี่นะครับถึงแค่ข้างหน้านี้เองนะครับ ที่ต่อมาจากบ้านมาถึงตรงนี้นะครับก็หาเขานะครับเจ้าของขอกลับแล้วนะครับเพราะว่าไปทำงานอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนำกล้วยมาให้กับแม่พูนนะครับแม่พูนอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ก็ตัวดำเมื่อมเลยนะครับเพิ่งอาบน้ำกินน้ำไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับ ช่วงนี้นะแม่พูนไม่ได้ออกไปทางไหนเลยนะครับอยู่แค่อยู่ อยู่แต่ตรงนี้เลยนะครับแม่พูนนะครับอยู่แต่ตรงนี้เลย เพราะว่านะครับอ่า ตอนนี้นะครับอ่าชาวบ้านนะครับ ก็เริ่มหว่านข้าวนะครับไถนากันบ้างแล้วนะครับ ก็เลยนะครับไม่ได้พาไปเลี้ยงในทุ่งนาเลยนะแม่พูนนะครับ อ่าส่วนส่วนว่าในป่าก็ผึ้งนะผึ้งมาทำรังนะผึ้งหลังอ่ารังใหญ่เลย ก็กลัวนะผึ้งจะรุมตอดแม่พูนเอานะสงสารเขา ก็เลยนะไม่ได้ออกไปทางไหนเลยแม่พูนช่วงนี้นะครับอยู่ที่เดียวนะครับอยู่แต่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็กล้วยนะครับได้อ่า ความเมตตาจากคุณแม่อ้อยนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้คุณแม่อ้อยนะครับอ่า มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยเบียดเบียนนะครับทำการงานใดๆนะครับก็ขอให้ท่านเจริญมั่งคั่งนะครับรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมีโชคมีลาภนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ